มันใกล้สิตายเข้ามาทุกที่ทุกที่แล้วเด้อผู้ใดก็ได้อย่าประมาท โรคโควิดมันเขาสิมี อีหยังฉีดป้องกันว่าซั่นมันก็สิตายอยู่ละถึงคราวตายมันบ่ได้อยู่ดอก เพราะอย่าประมาทฟ้าวไหว้พระสวดมนต์ภาวนา ปฏิบัติฝึกสติเจ้าของนี่ละเขา มันสิได้ธรรมะเป็นเครื่องอาศัย สร้างโลกสร้างสงสารเฮ็ดการเฮ็ดงานมันก็เฮ็ดมาแต่น้อยจนเฒ่า มันก็อยู่ซ้ำนั่นละได้มาแล้วก็ได้ซ้ำฮู้จักนั่นละ บางที่ก็ได้ฮ้องไห้กับสิ่งที่ว่าตนได้มานั่นละบ่ได้มีความสุขหยังดอก ฮ้องไห้นำเฮียนนำซานนำไฮ่นำนา นำเงินนำทองนั่นละบ่ได้ฮ้องไห้นำหยังดอก กันมาฝึกให้มีสติ สมาธิปัญญาเข้าใจ ในธรรมะตามเป็นจริงมันบ่ไห้แล้วอย่าไปฮ้องไห้อย่างน้ำของตายของมันเกิดขึ้นแล้วก็เสียไป อย่างว่าให้ภาวนาเร่งภาวนาเขา อย่าสนใจแต่แนวอื่นหลาย